ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม แล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ คลิปนี้สิพาไปเมืองต้นหิรัญยิการ์ผมนะครับผม ไล่งัวไปออกจากคอกนะครับแล้วไปปล่อยในพื้นที่บ้านนะให้มันกินหญ้าในบ้านนะครับ แต่สิไล่งัวไปซอยกินหญ้านะครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวเอางัวไป ไล่งัวไปไว้ในบ้านก่อนนะครับพี่น้องไปปล่อยไว้เลี้ยงไว้ในบ้านนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเมืองต้นหิรัญยิการ์ของผมนะครับว่ามันเป็นต้นยังไงนะครับ โอเคครับ ปิดประตูลัดไว้นะครับ ให้มันกินหญ้าอยู่ในบ้านครับพี่น้อง ว่าต้นหิรัญยิการ์มันเป็นจังได โอเคครับ หิรัญยิการ์ผมปลูกไว้อยู่หลังบ้านนะครับ หลังบ้าน ผมได้พันธุ์มาตั้งแต่ บางปะกงหมดแล้วครับพี่น้อง ก่อนสิขายบ้านแล้วก็ย้ายบ้านมาอยู่ โกสุมมหาสารคามนะครับ ได้กิ่งพันธุ์มา2กิ่งนะครับพี่น้อง การขยายพันธุ์ของหิรัญยิการ์ผมใส่วิธีการควบแน่นนะครับพี่น้อง ควบแน่นใน ขวดน้ำนะครับพี่น้อง แต่มื้อนี้พามาเมืองต้นหิรัญยิการ์อยู่หลังบ้านกันครับผม บางคนอาจจะบ่ฮู้ว่าต้นหิรัญยิการ์ เป็นจังไดนะครับพี่น้อง มันคืออีหยังต้นหิรัญยิการ์นะครับพี่น้อง นะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ หิรัญยิการ์เป็นพืชประเภทไม้เถาวัลย์นะครับพี่น้อง นะครับ ไม้เถาวัลย์ผมปลูกไว้2ต้นนะครับอยู่มุมบ้านหลังอยู่มุมหลังบ้านนะครับ2ต้นแต่ว่าตายไปต้นหนึ่งเหลืออยู่ต้นหนึ่งนะครับ เป็นพืชเถาประเภทเถาวัลย์ชนิดใหญ่นะครับพี่น้องเวลามันเลื่อยไปไกลแล้วก็เถามันใหญ่ต้นมันใหญ่นะครับ เป็นพืชเถาวัลย์ก็จริงแต่ว่าเถาใหญ่ ต้นใหญ่นะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นรูปให้เบิ่งนะพี่น้องว่าดอกมันเป็นยังไงนะครับ เวลามันเลื่อยเป็นยังไงนะครับ ปกติต้องเฮ็ดห่างให้มันครับเฮ็ดห่างเฮ็ดข้างให้มันเลื่อยนะครับพี่น้อง นะครับ สิเฮ็ดให้เป็นฮ่มก็ได้ครับมันสิเลื่อยคล้ายๆต้นกระดังง่านะครับพี่น้องเคยเห็นบ่ คล้ายๆกับต้นกระดังง่าเลยครับพี่น้อง แต่ว่าต้นนี้มันสิเถาวัลย์มันสิใหญ่กว่ากระดังง่าหลายนะครับมันสิเลื่อยนะครับพี่น้อง ถ้ามีเวลาก็สิเฮ็ดข้างเฮ็ด ข้างเฮ็ดห่างให้มันเลื่อยขึ้นไปแล้วเฮ็ดเป็นฮ่มนะครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นฮ่มเป็นหยังนะครับพี่น้อง สำหรับคนที่ชื่นชอบต้นไม้นะครับผม ถือว่าเป็นต้นไม้ประดับนะครับ การขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ก็น่าสิกิ่งตอนกิ่งก็ได้นะครับ แต่ผมเอามาปลูกจากบ้านเก่าผมที่อยู่บางปะกงนะครับพี่น้อง ผมใช้วิธีการขยายพันธุ์โดยการควบแน่นในขวดนะครับผม ในขวดน้ำนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งวิธีการว่า วิธีการคลิปต่อไปนะครับผม ถ้ามีเวลาว่างก็สิพาไปขยายพันธุ์พืชแบบวิธีการควบแน่นว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับพี่น้อง อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ในการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งต้นหิรัญยิการ์นะครับ ไม้เถาวัลย์ชนิดใหญ่ ถือว่าเป็นไม้ประเภทไม้ประดับอีกต้นหนึ่งนะครับ แต่บ้านเฮาอาจสิบ่ค่อยเห็น บ่ค่อยมีนะครับ แต่หลายคนก็อาจสิรู้จัก แต่หลายคนก็อาจสิบ่รู้จัก ขอบคุณหลายๆ ในการติดตามรับชมครับมื้อนี้ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ในการติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดทั้งหมดนำนะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไป สำหรับคลิปนี้ลากันที่ตรงนี้แล้วครับ ขอบคุณครับ